ดีแลน เมื่อไหร่แกจะกลับไปหาน้องสักที ถึงแม้น้องจะจำแกไม่ได้ น้องของแกคือน้องของแกนะเฟ้ย กลับไปหาน้องได้แล้ว
โอ๊ย เฮ้อไคเซอร์ ไอตัวประกอบ แกมันก็แค่ใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้นแหละ ตอนนี้ฉันคิดว่า แกอยู่บนโลกนี้นานเกินไปแล้วนะ ไปตายซะ
อ่า
โอ้ยเจ็บหมดเลยแฮะโอ้ยซุ่มซ่ามจริงๆเลยเรา อ้าว อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองชะตาฟ้าลิขิตทำให้ฉันต้องตกลงมาเจอกับเลอิสอย่างแกสินะ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแกนะดีแลนเอาเป็นว่าฉันจะรีบฆ่านายแล้วก็รีบไปนะดีไหมล่ะ โอ้ ป้าจังเลยแข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ยเลอิสที่เขาพูดถึงเนี่ย ว่าแต่ อืมถ้าอาวุธนั้นฟันนายไม่เข้าก็ต้องหาอาวุธอื่นสินะ เอา เดี๋ยวนะอาวุธฉันหายไปไหนเนี่ย
เอ๊ะหานี่อยู่หรือเปล่านะ
โอ้ นอกจากป้องกันฉันได้แล้วยังสามารถขโมยอาวุธจากฉันได้ด้วยเหรอเนี่ย แข็งแกร่งจังเลยนะเลอิสที่พูดถึงเนี่ย สงสัยฉันจะต้องเอาจริงบ้างแล้วล่ะ ท่านผู้ชมครับผมว่าผมจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธใหม่ของผมแล้วล่ะนั่นคือกุญแจนะ
อ้า
มันก็อะไรอะไรอยู่นะที่จะมาตายง่ายอะไรแบบนี้ฮะ เออ เอา อาวุธฉัน
เท่านี้แกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ อาวุธหมดตัวแล้วล่ะ และก็ มาตายด้วยอาวุธของแกกันดีกว่านะ ศาสตราจารย์
ฉันจะพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายนะ เศษไม้ใกล้ตัวนี่มันเป็นอาวุธได้ชั้นดีเลยแหละ
เฮ้ย อ้า
เอาซะหอบเลยนะนายเนี่ยเอ้ย ฉันจะต้องมาใช้ถึงขั้นต้องใช้ไม้ตีมันเลยเหรอวะเนี่ย มันตายแล้วก็ดี จะได้ออกจากโรงเรียนนี้สักทีเอ้ย ไปดีกว่า
สรุปนายคือ เลอิสสินะ ดีแลน อะ
ช่วยลืมลืมมาหน่อยนะไคเซอร์ ลบความทรงจำขั้นสูงสุด <laughs> แกนะแกไอ้ศาสตราจารย์เฮงซวย แกทำกับฉันไว้แสบมากนะ และฉันจะกลับมาล้างแค้นใหม่นะอิสวะ
ฮัลโหล เน่เอเซียว ฉันมาจัดการเอเลอิสที่นายต้องการให้แล้วนะ ต่อจากนี้ฉันว่าฉันพักก่อนดีกว่า ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่เลยนะที่ฉันมาทำเนี่ย แต่ก็ ฉันจะกลับแล้วล่ะ นายก็กลับมาทำหน้าที่ได้แล้วนะ งั้นก็เอาไว้เจอกันนะ